สวัสดีค่ะเนเน่นะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่อยากจะมาพูดถึงเรื่องของกำลังใจดีๆนะคะ ที่สำหรับหลายท่านหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าตอนช่วงนี้รู้สึกว่า สามสี่ ปีนะคะ หรือว่า สองสาม ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะคะ มันมีแต่เรื่องที่ทำให้กังวลใจ มีความทุกข์ใจ มีความเศร้าหมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคร้ายต่างๆ ไวรัสต่างๆ หรือแม้กระทั่งถูกจำกัดพื้นที่ พบเจอเจอเพื่อนๆก็ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่แต่บ้านนะคะ ใครที่มีความกังวลว่าวันนี้เราอาจจะอยู่ที่บ้านก็จริงอยู่นะคะ ให้คิดบวกสิว่าวันนี้ถ้าเราอยู่บ้านนะคะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เรามีเวลาให้ครอบครัวนะคะ เราสามารถทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้กับครอบครัวกันได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เรามีแต่ความยุ่งนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่บ้านอาจจะเรื่องของความจำเป็นถูกจำกัดพื้นที่อะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้ถ้าเราคิดในแง่บวกค่ะว่าเรามีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น ลองมาใช้กิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวดูสิคะ ไม่ว่าจะกิจกรรมไหนก็แล้วแต่ที่สานสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ ที่ก่อนหน้านี้อาจไม่มีค่ะ อันนี้สิ่งที่เรามองเห็นได้ก็คือเรามีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ มองในแง่บวกคือชีวิตเรากับครอบครัวสามารถจะมาจูนกันได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ใส่ความห่วงใยการดูแลซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ออกไปข้างนอกกลับเข้ามาบ้านก็ต้องระวังตัวว่าเราจะไปเจอโควิดหรือไปเจอกับอะไรต่างๆมากมายที่จะพาเอากลับเข้ามาให้กับครอบครัวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ คิดในแง่ดีในแง่ดีนะคะ ที่เราอยู่ที่บ้านเรามีเวลามากขึ้น เราอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันมากขึ้น เพราะฉะนั้นควรที่จะทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะ ทำให้มีความสุขค่ะเพราะว่าสิ่งที่มันผ่านไปแล้วหรือวันที่ผ่านไปแล้วมันคืออดีตนะคะ แต่ว่าเราอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเป็นการบ่งบอกว่าเราจะมีความสุขหรือไม่นะคะ และก็อนาคตของเรานะคะ ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามัวแต่เศร้านะคะ หรือมัวแต่คิดมากกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ หรืออย่ามัวแต่เป็นทุกข์กับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆนะคะ สามารถทำให้เรามีแนวทางที่ให้สันทนาการหรือความบันเทิงกับเราได้นะคะ สามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามัวแต่เศร้านะคะ อย่ามัวแต่ทนทุกข์นะคะ หรืออย่ามัวแต่คิดมากนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะคะ วันนี้จงสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าในทุกๆวิกฤตนะคะ ก็มีโอกาสเสมอนะคะอะไรที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ที่มันถาโถมเข้ามานะคะ โยนมันทิ้งไปค่ะ เพราะว่าเราคิดไปมากๆก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มีความจำเป็นในยุคนี้ก็คืออะไรคะทำจิตใจให้เบิกบานนะคะทำจิตใจให้มันมีความสุขที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะทำสิ่งนี้ค่ะแต่ตอนนี้เราสามารถนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วตอนนี้ถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้เลยออกไปไหนก็ไม่ได้นะคะออกไปก็กลัวเหลือเกินนะคะมีความทุกข์ใจมีความกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานไม่ว่าเรื่องของรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่กับครอบครัวต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องทุกข์ใจไปค่ะวันนี้มันเป็นยุคของออนไลน์ใช่ไหมคะมีหลายสื่อนะคะที่ทำให้เราเนี่ยเ, เกิดความบันเทิงได้และก็มีหลายสื่อมีหลายช่องทางนะคะที่ท่านจะสามารถสร้างอะไรคะสร้างการเรียนรู้ใหม่ๆแบบใหม่แล้วก็สร้างความบันเทิงได้หรือรวมกระทั่ง การสร้างรายได้ในแบบใหม่ๆนะคะในยุคออนไลน์ลองมองหานะคะรายได้หรือมองหาอาชีพที่มันสามารถใช้สื่อใช้ออนไลน์ได้นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมัวแต่กังวลใจนะคะแต่จงหาช่องทางใหม่ๆให้กับชีวิตที่จะสามารถก้าวสู่อนาคตอันสดใสได้นะคะกับวิกฤตที่เข้ามาทุกๆวิกฤตเข้ามามันมีโอกาสเสมอลองมองหาโอกาสนะคะลองมองหาต้นแบบมองหาความพิเศษนะคะในตัวเราหรือสิ่งที่เราสามารถทำได้หรือมีความรู้พิเศษอะไรก็แล้วแต่เราสามารถดึงออกมานะคะแล้วโชว์ความสามารถได้ใน เขาเรียกว่าในโลกออนไลน์ยังสามารถทำให้เราเกิดอาชีพใหม่ๆด้วยลองดูลองให้โอกาสตัวเองดูนะคะวันนี้จงเลิกเศร้าหมองนะคะแล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังเศร้าหมองค่ะได้ต่อสู้ชีวิตนะคะให้มากที่สุดแล้วก็เคลื่อนไหวตัวเองให้มากที่สุดนะคะถึงแม้เราจะไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะแต่เรายังสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ที่อยู่ที่บ้านลองศึกษาแล้วหาช่องทางดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะหรือสื่ออะไรแบบไหนเขาทำอะไรกันในยุคนี้หรืออะไรที่มันสามารถสร้างเม็ดเงินได้นะคะแต่ขอให้เป็นงานหรือเป็นสิ่งที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครทำแล้วไม่ไม่สร้างความเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำให้กับสังคมหรือทำแล้วไม่เดือดร้อนชาวบ้านเอาง่ายๆดีกว่าคือเป็น ธุรกิจหรือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่ผิดกฎหมายแล้วกันนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่หลอกลวงใครเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ลุกขึ้นมาสู้นะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะถึงแม้ว่าวิกฤตมันจะไม่ไปจากเราแต่เราจะต้องปรับตัวเพื่อให้สู้และอยู่กับวิกฤตนั้นได้นะคะแล้วก็ปรับประยุกต์หนทางใหม่ๆเพื่อให้เกิดแนวทางดีๆนะคะวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่กำลังมองหาสิ่งดีๆกับชีวิตอย่ามัวแต่เศร้าหมองนะคะเพราะวันนี้ชีวิตเรานะคะมันอยู่ได้ไม่ถึงร้อยปีแล้วค่ะแต่ว่าเราต้องปรับประยุกต์นะคะกลยุทธ์อะไรต่างๆที่มันจะปรับประยุกต์ตัวเราเองให้อยู่ได้กับในทุกโอกาสของวิกฤตเนี่ยนะคะจงทำมันนะคะแล้วก็ตั้งใจแล้วมีความสุขกับครอบครัวให้มากที่สุดนะคะดูแลกันและกันนะคะเป็นห่วงซึ่งกันและกันค่ะปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นสามารถแก้ไขได้และความทุกข์ร้อนอะไรก็แล้วแต่นะคะมันมีทางออกเสมอนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะได้ต่อสู้และก็อยู่กับยุคนี้ยุคที่จะต้องพัฒนาตัวเองเยอะๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ